สนับสนุนโดย True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกที่ครบกว่าแรงกว่า
พลอยฝากข้อความถึงซาร่าใครจะเอาลูกไปต้องข้ามศพแม่ไปก่อน
ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์โดนจับโป๊ะโพสต์รูปจานข้าวลงไอจี
สามสิบ สาวงาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ออนขอคะแนนโหวต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงกับพวกเราสองคนพระแพรนิวค่ะ
ติดตามพวกเราได้ทั้ง สาม แพลตฟอร์มนะคะ Trendsight เอช ดี True for You แล้วก็ True ไอ ดี ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เช้านี้จะบอกว่าเมื่อเช้ามืดเนี่ยฝนตกด้วยนะถนนลื่นมาก
อ๋อ
ตอนมาตกหรือยัง
ค่ะ เหมือนว่าจะตกไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าถนนเนี่ยแฉะทีเดียว
อืม ใช่อะใครจะขับรถไปไหนนะคะ
อืม
ก็อย่าลืมระมัดระวังกันด้วย
ค่ะ
เริ่มข่าวแรกของเรานะคะ ก็ยังเป็นประเด็นที่ยังถูกจับตามองแล้วก็พูดถึงกันอยู่มากในโลกโซเชียลสำหรับเรื่องราวของคุณติ๊ก
อืม
บิ๊กบราเธอร์
ค่ะ
อดีตภรรยาของคุณศรรามนั่นเองนะคะ ล่าสุดเนี่ยเธอมีการโพสต์รูปจานข้าว
อืม
แล้วก็มีแคปชั่นประมาณว่าอยู่อย่างพอเพียงกินแค่นี้แหละอิ่มแล้วอะไรประมาณนี้
อ่า ค่ะ
แต่หลายๆคนเนี่ยก็ไปจับโป๊ะว่าเอ๊ะรูปนี้เนี่ยมันไม่ใช่รูปล่าสุด
อ่า
มันเป็นรูปเมื่อนานมาแล้วจู่ๆจะเอากลับมาโพสต์อีกทำไม
อืม
แล้วเขียนแคปชั่นแบบนี้ทำไม
ค่ะ
จะดึงดราม่าอะไรกันหรือเปล่าอ่ะไปติดตามเรื่องนี้กันค่ะ ก็ยังคงโดนกระแสดราม่าอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคุณติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ค่ะ อดีตภรรยาของดาราหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์นั่นเอง ที่ตอนนี้นั้นได้หย่าขาดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ฝ่ายหญิงเนี่ยได้ออกมายอมรับว่าผิดเองที่ก่อหนี้สิน แถมยังไปเล่นการพนันหวังจะปลดหนี้ด้วย และตอนนี้ก็ยังรอเวลาที่จะเจอกับลูกสาวอย่างน้องวีจิอีกครั้งค่ะ ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวใน Instagram ของคุณติ๊กนะคะ ที่ได้มีการโพสต์รูปจานข้าว พร้อมกับแคปชั่นว่าอิ่มละมื้อ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว แฮชแท็ก พอเพียงเพียงพอ แล้วก็แอดไปที่ วีจิเทพพิทักษ์นะคะ แต่ทว่ากลับมีดราม่าค่ะ เพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาจับผิด แล้วก็บอกนะคะว่าภาพนี้มันเป็นภาพเก่า โดยบอกค่ะว่าภาพนี้ภาพเก่าจำได้ คุณเคยโพสต์ตอนคบกับพี่หนุ่มตอนแรกๆ ภาพนี้พี่หนุ่มเป็นคนทำข้าวให้คุณกินมื้อแรกที่คอนโด มีช้อนสองคัน ไม่เข้าใจจะเอามาโพสต์อีกทำไมเพื่ออะไร อยู่นิ่งๆแล้วทำงานเงียบๆไปดีกว่านะ บางคนนะคะก็บอกว่าน่าจะปั่นกระแส ให้คนเนี่ยสงสารเยอะๆ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะสาวติ๊กเนี่ยจะหยิบจับอะไรก็มีคนจับตามองไปหมดเลยล่ะค่ะ
คนนี้ก็เรื่องราวดราม่ายาวยืดจริงๆนะคะทุกครั้งที่ออกมาสัมภาษณ์ก็จะมีคนตัดช็อตนั้นช็อตนี้แล้วก็ไปจับผิดไปวิจารณ์กันเยอะทีเดียว
อืม ใช่ อืม จริงๆแล้วในเรื่องของอะไรที่ทำผิดพลาดไปแล้วนะคะ
อืม
ก็อยากจะให้กลับตัวกลับใจแก้ไขซะตอนนี้นะ
อืม
ยังมีเวลาเพราะว่าจริงๆแล้วพี่หนุ่มเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็เปิดโอกาส ถ้ากลับตัวกลับใจได้ก็กลับมาดูแลน้องวีจิได้เหมือนเดิม
ค่ะ นะฮะก็สู้ๆก็แล้วกันนะคะมากันที่หนึ่งเรื่องราวนะฮะสำหรับคุณซาร่านั่นเองที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะฮะกับเรื่องของน้องแม็กซ์เวลล์
ค่ะ อืม
นะคะก็มีการโพสต์ถึงกรณีที่ว่าคุณไมค์ พิรัชต์จะขอเซ็นรับรองบุตรอะไรต่างๆซึ่งคุณพลอยพลอยพรรณเป็นอีกหนึ่งคนที่อินประเด็นนี้เหมือนกัน
ค่ะ
เข้ามาคอมเมนต์ในรูปของคุณคุณซาร่าแต่ว่าจะคอมเมนต์ว่าอะไรไปติดตามกันค่ะ
อืม
หลังจากนักแสดงหนุ่มไมค์ พิรัชต์นะคะได้ยื่นคำร้องต่อศาลขออำนาจปกครองบุตรน้องแม็กซ์เวลล์ร่วมกับซาร่า คาซิงกินีเพื่อขอให้ศาลพิจารณาให้เป็นพ่อโดยชอบด้วยกฎหมายค่ะ ซึ่งใน Instagram ของซาร่าเองได้มีการโพสต์ข้อความว่าใบหน้าของพี่แม็กซ์ดวงตาที่อบอุ่นรอยยิ้มที่มีความสุขและไร้เดียงสาของเด็กน้อยคนนี้ลูกของแม่มีความสุขทุกวันแม่รักลูกทุกวันตั้งแต่วันที่รู้ว่าในท้องของแม่ยังมีอีกหนึ่งชีวิตน้อยๆตั้งแต่วันที่ลูกเกิดวันที่ลูกลืมตาขึ้นมา เสียงแรกที่ลูกร้องรักแท้ของแม่ดวงใจของแม่แม่ทนแม่ยอมเสียสละได้ทุกอย่างเพื่อความสุขของแม็กซ์เวลล์ แม่เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้มีอะไรวิเศษไปกว่าคนอื่นแม่ไม่อยากเสียลูกไปไม่อยากให้ใครพรากแก้วตาดวงใจไปจากแม่แม่จะเข้มแข็งพร้อมสู้สู้ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความรักแม่ที่มีต่อลูกค่ะ
ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะคะ ก็มีคุณพลอย พลอยพรรณค่ะ อดีตภรรยาของคุณปีเตอร์คอปนะคะ ซึ่งก็เป็น single mom ลูกสอง ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยค่ะ ว่าลูกของเราเราท้องเราคลอด เราดูแลของเรามาอย่างดีไม่เคยทอดทิ้ง ไม่ว่าจะจุดมุ่งหมายไหนก็ตาม สิทธิ์แห่งความเป็นแม่มันอยู่ตั้งแต่หัวจรดเท้าลูก เป็นพี่พี่สู้ตายไปข้างหนึ่ง จะเอาลูกเนี่ยมันต้องข้ามศพแม่ไปก่อน เป็นกำลังใจให้ทุกวันตั้งแต่รู้จักกันค่ะ
อืมแต่ว่าล่าสุดนะคะทางด้านคุณไมค์เองก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Instagram นะคะโดยเนื้อหาใจความเนี่ยประมาณบอกว่าที่ที่ผ่านมามีการคุยกับคุณซาร่าแล้วเขาบอกว่าให้รอโตก่อนแล้วค่อยมาเซ็นรับรองบุตรอะไรแบบนี้และที่ผ่านมาเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดเขาก็ดูแลมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะมีการเซ็นรับรองบุตรแล้วก็ดูแลน้องอย่างเต็มที่มากขึ้น
ค่ะ อืม อืมอ่าเรื่องนี้ก็เดี๋ยวต้องรอทางกระบวนการยุติธรรมเนาะกันต่อไปว่าสรุปแล้วเนี่ยจะจบลงยังไง
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องของการรับรองบุตรอันนี้ก็ไม่ค่อยมีความรู้คิดว่าถ้าเกิดว่าสองคนเขาไกล่เกลี่ยตกลงกันได้
อืม ค่ะ
ก็คือไปมาหาสู่ทั้งคุณพ่อคุณแม่น่าจะดีกับตัวน้องมากที่สุดหรือเปล่า
อืม ใช่นะคะก็สุดท้ายอาจจะต้องดูเรื่องของผลประโยชน์ของลูกเป็นหลักแหละ
อืม ใช่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
มากันที่เรื่องเศร้าของวงการบันเทิงนะคะ ก่อนหน้านี้ที่เราได้สูญเสียแม่ทุมไปนะคะล่าสุดค่ะ
อืม
คุณยุ้ย ปัทมวรรณนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ภาพพ่อรองไปลอยอังคารแม่ทุมเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะ นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงนะคะสำหรับการจากไปของแม่ทุมปทุมวดี นักแสดงอาวุโสวัย เจ็ดสิบสอง ปีค่ะ จากสาเหตุอาการป่วยไทรอยด์เป็นพิษ แล้วก็โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เอ แอล เอส นะคะ ที่รักษาตัวมานานกว่า แปด ปี ซึ่งทางครอบครัวค่ะ ก็ได้มีการทำพิธีสวดอภิธรรม แล้วก็พิธีพระราชทานเพลิงศพไปแล้ว เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะคะ ณ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะทางพ่อรองแล้วก็คุณยุ้ย ปัทมวรรณนะคะก็ได้นำเถ้ากระดูกของแม่ทุมนั้นมาลอยอังคารที่กองเรือยุทธการสัตหีบ โดยลูกสาวอย่างคุณยุ้ยนะคะได้มีการโพสต์ภาพของพ่อรองนั้นยืนอยู่ในเรือกับแคปชั่นสุดซึ้งค่ะว่ามาส่งแม่หนูมองเห็นแม่อยู่ในหัวใจพ่อเสมอนะคะ ซึ่งก็มีเหล่าคนบันเทิงนะคะเข้าไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ครอบครัวเค้ามูลคดีกันมากมายเลยล่ะค่ะ ชื่นชมความรักของคู่นี้มากๆนะคะ เชื่อแหละว่าแม่ทุมยังอยู่ในใจพ่อรองไปตลอดกาลแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ พวกเราเองก็เป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกัน
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ มากันที่คิมฮยอนจุงกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่ามีการปรับตัวได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวของโควิด สิบเก้า ที่ห้ามจัดคอนเสิร์ตอะไรก็แล้วแต่
อืม
ล่าสุดก็เลยเปลี่ยนใหม่นะคะ เตรียมตัวเปิดคอนเสิร์ตออนไลน์เลยล่ะค่ะ นักแสดงและนักร้องหนุ่มคิมฮยอนจุงที่เพิ่งได้รับคำชมไปเมื่อสัปดาห์ก่อนจากการช่วยเหลือเชฟในร้านอาหารที่หัวใจหยุดเต้น ให้กลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งกำลังจะกลับมาพบกับแฟนๆในคอนเสิร์ตแบบออนไลน์นะคะ โดยโชว์ผ่านทางการออกอากาศแบบสดเลยรวมไปถึงการสตรีมมิ่งซึ่งจะเกิดขึ้นในอีกไม่นานเกินรอนี้ คิมฮยอนจุงบอกว่าจะเป็นคอนเสิร์ตออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดของทั้งตัวเขาเองและวงการเพลง เคป๊อป ทีเดียวค่ะ
อืมซึ่งบัตรคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า A Bell of Blessing นะคะก็จะเปิดวางจำหน่ายมากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเลย โดยจะมีการออกอากาศสดแล้วก็สตรีมมิ่งให้แฟนเพลงของคิมฮยอนจุงนั้นได้รับชมมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลกค่ะ ซึ่งก็มีทั้งที่เกาหลีใต้ อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น กัมพูชา เมียนมา รัสเซีย เยอรมนีนะคะ สหรัฐอเมริกา เบลเยียม ฟินแลนด์ แล้วก็อีกมากมายหลายประเทศในหลายทวีปค่ะ ซึ่งก็รวมถึงที่ประเทศไทยด้วย
แฟนเพลงที่สนใจนะคะสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดการซื้อบัตรคอนเสิร์ตได้ที่เว็บไซต์รวมไปถึงโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการของคิมฮยอนจุงได้เลย ส่วนบัตรคอนเสิร์ตสามารถจองได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ตามเวลาในเกาหลีใต้ โดยแฟนเพลงสามารถจองบัตรผ่านทาง Ticket Melon Ticketmaster แล้วก็เว็บไซต์ Google Fund แล้วก็อีกหลากหลายช่องทางเลยค่ะ ใครจะจับจองดูเวลาดีๆนะคะ เพราะว่าวินาทีสุดท้ายคือ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของยี่สิบแปดกันยาและของเกาหลีใต้
อืม นี่อ่
เอ
เชื่อแหละว่าทุกคนก็คือถ้าเป็นแฟนคลับเนี่ย
ค่ะ
refresh แล้วก็คลิกกันรัวๆแน่นอน
จริง เพราะมีเวลาจำกัดมากๆเลย
อืม ใช่บัตรน่าจะหมดไวอยู่นะคะอ่ะอย่าลืมรีบๆกันมากันที่สาวคนนี้บ้างดีกว่า
ค่ะ
Tyra Banks นะคะถ้าใครเนี่ยเคยดูรายการเกี่ยวกับ America Next Top Model จะต้องรู้จักเธอดีเลยเพราะว่าเธอนั้นเป็นพิธีกรอยู่นะคะเชื่อหรือไม่ว่าเธอมีปัญหากับเรื่องของการยิ้มมากๆ
อืม
เพราะว่าบางทีเรายิ้มแล้วตามันไม่ยิ้มตามไงจริงๆแล้วเนี่ยเจ๊เป็นอีกหนึ่งคนที่ยิ้มแล้วตาไม่ยิ้มตามก็คือเหมือนตาแข็งถลึงตาใส่คนตลอดเวลาแต่เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นคือเรายิ้มแหละแต่ตาเราไม่ยิ้มตามซึ่งไทราแบงก์ก็ประสบปัญหานี้เธอก็เลยพยายามไปฝึกยิ้มมาเพื่อให้สมบูรณ์แบบมากที่สุดซึ่งเธอบอกค่ะว่าถ้าเกิดว่าเธอยิ้มได้สมบูรณ์แบบเมื่อไหร่เนี่ยเธอตั้งใจจะเปิดคอร์สสอนยิ้มด้วยล่ะค่ะ
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ อ่ะ ค่ะ
Tyra Banks นะคะซึ่งมีอาชีพเป็นทั้งนางแบบพิธีกรรวมไปถึงนักธุรกิจสาวที่ประสบความสำเร็จก็มีความเชื่อส่วนหนึ่งนะคะว่ารอยยิ้มที่จริงใจอย่างแท้จริงนั้นเนี่ยดวงตาของผู้ยิ้มจะต้องยิ้มตามด้วยค่ะส่งผลให้ในช่วงนี้นะคะเธอเนี่ยหมดเวลาไปกับการฝึกซ้อมการสร้างรอยยิ้มพิมพ์ใจที่เวลายิ้มแล้วดวงตาของเธอก็จะยิ้มออกมาด้วยโดยนางแบบและพิธีกรสาวชื่อดังค่ะบอกว่าการยิ้มแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย Tyra Banks ค่ะบอกว่าเธอเริ่มที่จะฝึกยิ้มแบบนี้เพราะว่าทนไม่ได้เวลาเห็นรูปถ่ายของตัวเองแล้วไม่รู้สึกเลยว่ามันมีความสุขอยู่ในรูปภาพจริงๆเพราะว่ารอยยิ้มที่เธอเห็นในรูปนะคะยังไม่สมบูรณ์แบบมากพอที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสายตาของตัวเธอเองในรูปเนี่ยดูไร้ความรู้สึกเอามากๆเลยล่ะค่ะ
โดย Tyra Banks เองก็บอกว่าเธอถึงกับอดหลับอดนอน เพื่อที่จะยิ้มในแบบที่สายตาของเธอก็สามารถยิ้มได้ด้วย ซึ่งถ้าหากว่าการฝึกยิ้มอย่างมีหลักการประสบความสำเร็จแล้ว เธอก็จะมีความคิดที่จะเปิดคอร์สสอนฝึกยิ้มที่ถูกต้องแบบออนไลน์สำหรับผู้ที่สนใจด้วยค่ะ เอาจริงอาจจะต้องเรียนรู้จากแบบว่าเหล่าแดนเซอร์เมืองไทย
อ่า
เพราะเขาเป็นคนที่ยิ้มได้สนุกทุกคน อาทิเช่น
จริง อ่ะอุ้ยอันอันนั้นก็คืออันนั้นก็คือสนุกมากจริงๆยิ้มแบบแอะแอะแอะอย่างเงี้ย
ใช่ ต้องยอมรับนะว่าหลายๆคนที่เป็นคนที่รำไทย
อ่า
แดนเซอร์ต่างๆ เป็นคนที่ยิ้มแล้วแบบดูสนุกตลอดเวลา
ต้องนับถือจริงๆเพราะว่าไม่ว่าจะเหนื่อยให้ตายแค่ไหนหน้าของเขาก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ อะ
นะ
และนางงามไทยก็เช่นกันนี่ก็ยิ้มเก่งเหมือนกันอืม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาพบกับ Miss Universe Thailand ที่จะมาอ้อนขอคะแนนโหวตกันไปดูรอยยิ้มของพวกเธอกันค่ะ กลับมาช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกกันไปว่าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ
ค่ะ
สามสิบ สาวงามเข้าประกวด Miss Universe ในปีนี้
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ มาเยี่ยมถึงบ้านของเราเลยนะคะ มาที่
อืม
True Insight เอช ดี มากันถึง สามสิบ คนเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานในสตูดิโอเราเนี่ยแน่นเอียดเลยไม่รู้จะเลือกใครเลย
อืมแต่พี่ๆตากล้องเอยอะไรเอยก็คือจิตใจเบิกบานนะ
ค่ะ
เพราะว่าสาวๆสวยมาก
อ๋อ ใช่แล้วนะคะ เพราะฉันจะพาไปติดตามบรรยากาศกันค่ะ เริ่มเข้าสู่ช่วงของการเดินสายโปรโมทเรียกคะแนนโหวตสำหรับ สามสิบ สาวงามผู้เข้ารอบสุดท้าย Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ค่ะ โดยวันนี้สาวงามทั้ง สามสิบ คนก็ได้นั่งรถบัสมาเยือนถึงห้องข่าว True Insight เพื่อพูดคุยและขอคะแนนจากแฟนนางงาม บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน ส่วนการตอบคำถามนั้นก็ไม่มีใครยอมใครค่ะ แต่ทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน เพื่อที่จะคว้ามงที่สามมาให้ประเทศไทยให้ได้ค่ะ
คือหนูแบบพอคิดถึงการศึกษาไทยนี่คือหนูนึกถึงการเรียนพิเศษเลยค่ะเพราะว่าตอนที่เราอยู่ช่วงมปลายอะค่ะไปเรียนทุกพิเศษทุกวันจนถึงตีหนึ่งตีสองทุกวันเลยแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ความสุขของเราเลยอะจริงๆแล้วเป็นเหมือนว่าวัยรุ่นเราควรไปเที่ยวกับเพื่อนมากกว่าอะไรอย่างงี้
อืม เออ เออ
คือแม่แม่ข้างเวทีก็คือทำหน้าแบบเอาแน่ซินดี้เธอมาแน่แล้วหนูก็คือเขาก็ส่งแบบอืมอืมแล้วหนูก็โอเคเขาส่งมาพอตอนกลับหนูก็อืมสักหน่อยคืออืมใส่แม่แม่ข้างเวทีค่ะ
เออ เออ โครงการที่เราคิดไว้หรือว่าสะท้อนที่อยากจะบอกสังคมที่เรามีอยู่ตอนนี้อยากให้มันเปลี่ยนไปในทิศทางไหนสังคมบ้านเราเงี้ยครับ
ค่ะสำหรับแพรวนะคะแพรวก็ ให้ความสำคัญแล้วก็อยากจะรณรงค์ในเรื่องของการที่จะให้คนเนี่ยหันมาเคารพสิทธิของกันและกันเพราะแพรวมองว่าอันนี้คือปัจจัยสำคัญของของมนุษย์เรา การที่คนเราไม่เคารพกันเนี่ยมันก็จะส่งผลไปถึงการบูลลี่กันนะคะการเอ่อเหลื่อมล้ำกันการรังแกกันปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ที่มันทำให้สังคมเราแบบอยู่แล้วมันแย่ลงไปทุกวันอะ ถ้ามองย้อนกลับมาที่ต้นเหตุเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของการที่เราไม่เคารพกันนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทำได้หรือจริงๆแล้วเอ่อใครจริงๆเพราะว่าทุกคนมันทำได้มันเริ่มจากตัวเราถ้าเรารู้จักที่จะเคารพตัวเองรักตัวเองก่อนมันก็จะส่งผลไปถึงคนอื่นซึ่งนี่สำคัญมากๆเป็นพื้นฐานปัจจัยมากๆที่เรารู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนหันมาให้ความสำคัญในเรื่องนี้นั่นก็คือเรื่องของการเคารพสิทธิ์ของกันและกันนั่นเองค่ะ
อืม อืม
ส่งกำลังใจผ่านช่องทางนะคะได้ได้เยอะเลยนะคะกับทางแรกก็
และในวันพรุ่งนี้นะคะ ทั้ง สามสิบ สาวงามก็จะเตรียมไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง แล้วก็นั่งรถชมเกาะรัตนโกสินทร์ที่วัดพระแก้ว และศาลหลักเมืองด้วยค่ะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรสวยงามขนาดไหนนะคะ ทีมข่าวของเราจะนำภาพบรรยากาศมาให้ชมกันแน่นอนค่ะ
ทางนะคะอ่ะอย่าเพิ่งเหนื่อย
อ่าอ่าอ่า
สำหรับคนที่ใช้ True อยู่แล้วนะคะแล้วคุณมี True Point มากล้นเหลือเกินแบ่งมาให้สาวๆได้นะคะด้วยการแลกเป็นคะแนนโหวตนะคะแล้วก็ช่องทางสุดท้ายค่ะสำหรับใครนะคะที่อาจจะไม่ใช้
อ่า อ่า
True นะคะคุณใช้ช่องทางนี้ในการสนับสนุนพวกเราได้เช่นเดียวกันนั่นก็คือการโหลดนะคะแอป True Money Wallet นะคะใช้ได้เช่นเดียวกันคุณขาช่วยโหวตพวกเราด้วยค่ะพวกเรา
อ่า
พยายามมากๆจริงๆนะคะ
อืมเดี๋ยวเช้านี้ก็จะไปวัดกัน
อืม
เดี๋ยวน่าจะมีภาพบรรยากาศมาฝากอีก
ใช่แล้ว
แต่ใครอยากจะฟังสัมภาษณ์เต็มๆนะคะ สามารถติดตามได้ที่ YouTube ของ True Visions นะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะอามากันที่หนุ่มคนนี้บ้างดีกว่านะคะนักร้องลูกทุ่งหน้าหล่อคุณตรี ชัยณรงค์นั่นเอง
ค่ะ
เห็นหล่อแบบนี้คารมดีแบบนี้ร้องเพลงก็เพราะนะคะแต่ว่าไม่มีแฟนสักที
อืม
ซึ่งคุณตรีก็บอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่เคยปิดกั้นเรื่องความรักเลยค่ะร้องเพลงเพราะหน้าตาดีคารมก็ดีนะคะแต่ว่าทำไมสถานะหัวใจนักร้องลูกทุ่งหนุ่มตรี ชัยณรงค์เนี่ยถึงยังโสดซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่าตอนนี้เนี่ยโสดสนิทจริงๆแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรค่ะมีหลายคนเข้ามาจีบเรียกได้ว่ามีทุกเพศส่วนตัวเนี่ยไม่ปิดกั้นเรื่องความรักอยู่แล้วนะคะว่าจะเป็นเพศไหนเพราะว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าค่ะ
อยู่ทางบ้านด้วยทุกๆคนเลยนะครับ ความรักก็ยังให้หัวใจกับแฟนคลับมากกว่า
อา
ถามว่ามีมีมีคุยคุยบ้างไหมก็ก็มีบ้างครับแต่ว่าเราไม่กล้าคือผมผมไม่มีผมกลัวผมไม่มีเวลาที่จะไปเดินเดินตามใครถ้ามันถึงเวลาผมว่าคนที่ใช่เขาก็จะเดินเข้ามาหาเราเอง
อืม เอออืมแล้วส่วนสเปคส่วนตัวของพี่ตรีเองเป็นยังไงบ้างเลย
อันดับแรกเลยคืออยากให้มีคนเข้าใจเป็นคนที่เข้าใจในตัวพิธีก่อนจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบเอาใจแฟนนะแต่ว่าผมอยากให้แฟนเข้าใจผมบ้างคือผมเป็นคนโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงถามว่ามีมีมีคนทักเข้ามาคุยกับเราบ้างไหม
อา อืม
มีหมดเลยเอาพูดตรงๆมีหมดทุกเพศ
อืมอืม เออ
ทุกเพศเลย
เออ
เราไม่ปิดกั้นครับเพราะว่าผมเป็นคนไม่ปิดกั้นเรื่องความรักอยู่แล้วใช้จะว่าใช้ว่าโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ได้คือผมสถานะความโสดร้อยเปอร์เซ็นต์คือเราไม่ได้อยู่กับใครถูกไหมครับแต่ว่าถ้ามีคุยบ้างอะมี
เออ เออ อืม อา
ครับ
อืมแต่ว่าเหมือนศึกษา
ใช่ใช่ใช่
เรียนรู้กันและกันอย่างงี้ไหมหรือว่า
ใช่ครับเราบางทีส่วนใหญ่คนที่ทักเข้ามาคุยกับเราเป็นเขาอายุน้อยกว่าเงี้ยเราโตแล้วเราก็แบบบางทีเราวิ่งไปวิ่งตามเด็กมากๆมันก็มันก็ไม่
อืม
มันก็บ่แม่นแนววะครับผมกับเฮ็ดงานเนาะแล้วก็ <laughs> คือเราเราก็อยากเออถ้าเกิดว่าเราจะมีแฟนสักคนเราต้องต้องให้เขาเข้าใจเรา
ต้องการคนที่เข้าใจใช่ไหมอืม
ใช่ครับเราเราค่อนข้างบ้างาน
อ่ะ
อืม
สาวๆนะคะที่อยากครอบครองหัวใจหนุ่มตรีก็อย่าลืมเขาบอกว่าต้องเข้าอกเข้าใจเขาด้วย
อืมนะคะอ่ะมากันที่ดราม่าที่ก็ยาวยืดเลยนะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะใช้วิธีเงียบก็แล้วอะไรก็แล้วก็ยังไม่จบสำหรับดราม่าของคุณเจนนี่นั่นเองนะคะล่าสุดมีเตรียมจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่บางพลีชาวเน็ตทราบเรื่องปุ๊บก็ไปถล่มทันทีนะคะเพื่อจะให้ยกเลิกคอนเสิร์ตนี้ไปไปติดตามค่ะใช้ความเงียบกลบกระแสดราม่าและดูเหมือนว่าช่วงนี้กระแสจะเริ่มซาแล้วค่ะสำหรับกรณีของนักร้องสาวเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแต่ล่าสุดนะคะก็มีดราม่ามาอีกระลอกหนึ่งเมื่อกลุ่มชาวเน็ตที่ไม่พอใจเจนนี่จากกรณีดราม่าที่ผ่านๆมา
อื ม ค่ะ
ได้เข้าไปถล่มกลุ่มผู้จัดคอนเสิร์ตที่จ้างนักร้องสาวไปเล่นค่ะ จนทำให้หลายงานทนกระแสไม่ไหวออกมาประกาศยกเลิกคอนเสิร์ตไปแล้วล่ะค่ะ
ล่าสุดนะคะก็มีกระแสโจมตีอีกรอบค่ะ เมื่อเจนนี่แล้วก็ลิลลี่มีคิวต้องไปแสดงคอนเสิร์ตในงานที่ตลาดทิพย์นิมิตรบางพลีนะคะในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ค่ะทำให้ชาวเน็ตที่คอยดราม่าเจนนี่อยู่เนี่ยพอทราบข่าวแล้วนะคะก็เข้าไปโจมตีกดดันทางผู้จัดงานแล้วก็มีการประกาศอีกด้วยค่ะว่าหากเจนนี่ไปเล่นคอนเสิร์ตนั้นก็จะมีกลุ่มคนที่ไม่ชอบเธอเนี่ยบุกไปถล่มที่งานอีกด้วย
จากนั้นทั้งเพจที่นี่บางพลีก็มีการโพสต์ภาพโปรโมทคอนเสิร์ตของเจนนี่ลิลลี่ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ทนไม่ไหวเหมือนกันต้องออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงพร้อมกับบอกว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่ายุยงให้มีการด่าทอศิลปิน และไม่มีการกดดันหรือบังคับให้ยกเลิกคอนเสิร์ตแต่อย่างใด ส่วนที่มีชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยบอกว่าจะบุกถล่มในคอนเสิร์ต หากมีการจัดจริงก็คงต้องเพิ่มเรื่องของความปลอดภัยให้มากขึ้นค่ะ บางทีเรื่องก็ผ่านมานานแล้วอยากจะลองแบบให้โอกาสเขาดูบ้างนะคะ
อืมลองเปิดใจดูบ้างนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันว่าคอนเสิร์ตที่บางพลีเนี้ยเนี่ยสรุปแล้วคุณเจนนี่กับคุณลิลลี่เขาจะได้ไปเล่นหรือเปล่า
อืมนะคะก่อนจากกันไปนะคะฝากช่องทางการติดตามพวกเราได้นะคะทาง ไลน์ แอดนะคะไปแอดเลย TrueVisions นะคะรวมไปถึง Facebook ค่ะ True Inside เอช ดี YouTube Channel TrueVisions Official ค่ะ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็ยังสามารถแนะนำติชมรายการมาได้ทางอีเมลที่ขึ้นอยู่นี้ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่อย่าลืมรีบไปดาวน์โหลดกันสำหรับ True ไอ ดี แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษค่ะ
วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แววตาเธอที่เหมือนมีรอยน้ำตา ปิดบังความจริงที่เธอต้องทนเจ็บช้ำเรื่อยมา กับเรื่องราวที่ฉันเอง ก็รู้ตัวดีว่า เหตุคือฉันที่ทำเธอเสียใจ ทรมานที่ทำได้แค่เฝ้าดู ก็รู้ทั้งรู้ว่าทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ต้องแกล้งทำไม่สนใจ แต่เหมือนยิ่งไกลห่าง กลับยิ่งทำให้ฉันยิ่งหวั่นไหว อยากจะเช็ดน้ำตาและปลอบโยนเมื่อยามเธอเสียใจ อย่ากลับไปยับยั้งตัวเองในวันนั้นวันที่ตัวฉันได้ทำพลาดไปโปรดรู้ว่าฉันคนนี้มีแต่เธอทั้งหัวใจ ก็รู้ตัวว่าสายเกินที่จะบอกไปกับความจริงที่ซ่อนเอาไว้ข้างในว่าฉันรักเพียงแค่เธอ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ